เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปดื่มน้ำมะพร้าวแท้ๆจากโพธารามครับ และก็ขนมอร่อยๆของร้านพร้าวปังโฮมเมดเป็นร้านโฮมเมดเล็กๆครับผมที่อยู่ใจกลางโชคชัยสี่มะพร้าวน้ำหอมในกระป๋องที่ดูสะอาดน่าดื่ม และขนมโฮมเมดที่ดูน่าทานเป็นของร้านพร้าวปังโฮมเมดตั้งอยู่ใจกลางโชคชัยสี่ซอยสามสิบเก้าแยกสามเจ้าของร้านคือคุณดาและคุณอ้อม organizer รับจัดงานอีเวนท์ที่เปิดร้านพร้าวปังโฮมเมดควบคู่ไปด้วยขายตั้งแต่ช่วงโควิดเพราะงานอีเวนต์ไม่มีเริ่มจากการตัดมะพร้าวที่บ้านมาลองเฉาะขายใส่ถุงซิปล็อกมาสู่น้ำมะพร้าวกระป๋องลูกต่อลูกกระป๋องต่อกระป๋องและมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ด้วยเรามาคุยกับคุณดาและคุณอ้อมเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับคุณดาคุณอ้อมครับถามก่อนเลยครับว่าร้านพร้าวปังโฮมเมดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เริ่มจากพร้าวพร้าวคือมะพร้าวก่อนค่ะมะพร้าวเนี่ยมันคือ Product แรกของเราที่เราเริ่มขายเป็น Product Signature แต่คราวนี้เราเติมปังเข้ามารวมเป็นชื่อร้านพร้าวปังโฮมเมดเนี่ยก็คือ Product ของเราทุกชิ้นนะคะโฮมเมดหมดเลยทำเองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรวมเป็นชื่อของพร้าวปังโฮมเมดครับ
มะพร้าวที่ใช้ได้มาจากไหนครับ
ตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยอ่ะมันคือมะพร้าวของบ้านเมื่อช่วงโควิดอ่ะเรากลับไปอยู่บ้านเรามองไปรอบๆบ้านอ่ะมันมีแต่ต้นมะพร้าวสวนมะพร้าวและ product มะพร้าวแรกเริ่มเลยก็คือเพื่อนอยากกินตัวมะพร้าวแก้วอะค่ะเราก็เลยทำมะพร้าวแก้วให้เพื่อนแล้วเพื่อนชิมแล้วเกิดอร่อยกลายเป็นว่าเอ้ยเราลองกวนมะพร้าวแก้วขายดูมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามี product ตัวแรกคือมะพร้าวแก้วอะค่ะ
จากที่เริ่มขายจากมะพร้าวแก้วเนี่ยแล้วมาเป็นน้ำมะพร้าวได้ยังไงครับ
ตัวน้ำมะพร้าวที่เราเฉาะจากการขูดเนื้อไปทำมะพร้าวแก้วครับเราก็เลยมาใส่แพ็กเกจขายทำง่ายกว่าใช้เวลาเร็วกว่าแล้วขายดีพอๆกันอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะขายน้ำมะพร้าวตัวนี้เป็นเมนู signature ของเราอย่างเงี้ยครับ
แล้วนอกเหนือจากน้ำมะพร้าวแล้วเนี่ยมีสินค้าอื่นขายอีกไหมครับ
จะมีเบเกอรี่ที่ขายดีตอนนี้ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนเค้กแครอทเป็นเมนูที่มีขายอยู่หน้าร้าน
และทราบมาว่าเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับร้านพร้าวปังโฮมเมดมีจัดเซตของขวัญปีใหม่ขายด้วยมีอะไรบ้างครับ
เซตของขวัญปีใหม่ฝั่งของน้ำมะพร้าวเราจะจัดเป็นเซตกระเช้าน้ำมะพร้าวครับส่วนขนมเบเกอรี่ก็จะมีเมนูของเค้กกล้วยหอมเค้กปอนด์แล้วก็เค้กมะพร้าวอ่อนลาวาก็คือเราจะเป็นเซตสวัสดีปีใหม่ด้วย
รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของร้านพร้าวปังโฮมเมดนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ มะพร้าวน้ำหอมก็ชอบนะ แต่ปกติแล้วอะชอบถูกหอมมากกว่า คนละหอมไหมล่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผม gunnapat เช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ